รู้ผู้อื่นนั้นฉลาด รู้ตนเองนั้นเป็นอัจฉริยะ ชนะผู้อื่นคือผู้เข้มแข็ง ชนะตนเองคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ คำกล่าวนี้เป็นคำกล่าวของขงจื้อค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชันสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงข้อคิดของขงจื้อ8คูณ3เท่ากับ23ถูกต้องแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเมื่อนานมาแล้วนะคะ เป็นเรื่องของเอี้ยนหุย เอี้ยนหุยเป็นลูกศิษย์ของขงจื้อค่ะ และวันหนึ่งเอี้ยนหุยได้มาฝึกวิชากับขงจื้อ ตอนที่เอี้ยนหุยนั้นเดินทางไปที่ตลาด ได้เกิดการถกเถียงกับพ่อค้าขายผักในตลาด ซึ่งพ่อค้าขายผักได้บอกว่า8คูณ3เท่ากับ23 ในขณะที่เอี้ยนหุยนั้นยืนยันว่า8คูณ3เท่ากับ24พ่อค้าไม่รู้มาก่อนว่าเอี้ยนหุยเป็นลูกศิษย์ของขงจื้อ ทั้งคู่นั้นนะคะ ได้ถกเถียงกันอยู่เป็นเวลานานค่ะ ต่างคนก็ต่างยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มาเป็นเรื่องที่ถูกต้อง สุดท้ายแล้วเอี้ยนหุยก็เลยเสนอนะคะว่าถ้างั้นให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยไปหาขงจื้อ ให้ท่านเป็นคนตัดสินว่าใครถูกต้องกันแน่ เมื่อเอี้ยนหุยมาถึงต่อหน้าขงจื้อก็ได้บอกว่า ท่านขงจื้อ ตอนนี้พ่อค้าเขาบอกว่า8คูณ3เท่ากับ23 ถ้าเกิดท่านตัดสินว่า8คูณ3เท่ากับ23 ตามที่พ่อค้าบอก ข้าจะยอมถอดยศถอดหมวกออกทันที แต่ถ้า8คูณ3เท่ากับ24 เหมือนอย่างที่ข้าพูด พ่อค้าคนนี้จะต้องโดนตัดหัว เมื่อขงจื้อได้ยินดังนั้น ขงจื้อก็เลยรีบตัดสินไปว่า ใช่แล้ว8คูณ3เท่ากับ23 ถูกต้องแล้วเอี้ยนหุยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่อาจารย์ที่เป็นผู้ที่เขาเคารพตัดสินเช่นนี้ เขาก็คิดว่าขงจื้อคงจะเลอะเลอะเลือนเลือนทั้งที่8คูณ3ใครๆก็รู้ว่าได้24 แต่ทำไมถึงตัดสินว่า8คูณ3ได้23 ดังนั้นเอี้ยนหุยจึงถอดหมวกลงอย่างฉุนเฉียว แล้วก็ตัดสินใจตีตนจากไป แต่ก่อนที่เอี้ยนหุยจะเดินออกไป ขงจื้อก็ได้ตะโกนไล่หลังและพูดว่าเอี้ยนหุย เจ้าอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และถ้าเจ้าคิดจะฆ่าใครอ่ะ เจ้าจงคิดให้ดีเสียก่อน ระหว่างนั้นเอี้ยนหุยก็ได้เดินออกไปเลย แล้วก็ระหว่างทางที่เดินทางกลับบ้าน ฝนตกอย่างหนัก เอี้ยนหุยจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบใต้ต้นไม้ พลันก็แวบขึ้นมาได้ว่า ขงจื้อเคยพูดว่า อย่าห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาก็เลยรีบวิ่งออกมาจากต้นไม้ ทันใดนั้นไล่หลัง ฟ้าก็ผ่าลงที่ต้นไม้ต้นนั้นทันที เอี้ยนหุยตกใจมาก แต่ในใจก็รู้สึกขอบคุณขงจื้อเป็นอย่างมาก ที่ได้เตือนสติเขา เอี้ยนหุยก็เพียงแต่นึกในใจว่าขงจื้อรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันนะ แล้วหลังจากนั้นเอี้ยนหุยก็เดินทางรีบกลับบ้านทันที พอมาถึงบ้านเนื่องจากว่าระยะเวลาในการเดินทางไกล จึงทำให้มาถึงบ้านดึกมาก เขาไม่อยากที่จะปลุกภรรยาของเขาให้ตื่น จึงใช้วิธีการงัดประตูบ้านเข้าไป แล้วใช้มือคลำคลำทางเอา แต่พอเมื่อมาถึงห้องนอน เอี้ยนหุยคลำเจอคนสองคนนอนอยู่บนที่นอน เขานึกในใจด้วยความโมโหว่า อะไรกันเนี่ย ข้าไปเรียนรู้วิชากับอาจารย์ขงจื้อกลับมา ภรรยาของข้าถึงกับมีชู้เลยเหรอ และขณะที่เอี้ยนหุยหยิบมีดขึ้นมา เพื่อที่จะฟันลงไปยังคนทั้งสอง เขาก็นึกถึงคำเตือนของขงจื้อที่บอกว่า ถ้าคิดจะฆ่าใคร ให้คิดให้ดีก่อน เขาจึงหยุดแล้วก็ไปหยิบเทียนไขมาแล้วก็จุดเทียนดู และเขาก็ได้พบว่าคนที่นอนอยู่บนที่นอนนั้นก็คือภรรยาและก็น้องสาวของภรรยาที่มาเยี่ยมนั่นเอง ถึงตอนนี้เขานึกเลยว่าถ้าเขาไม่เชื่อคำของขงจื้อก็คงจะมีคนตายสองคน ซึ่งเป็นภรรยาของเขาและก็น้องสาวของภรรยานั่นเอง เอี้ยนหุยจึงตัดสินใจไม่รีรอที่จะเดินทางกลับไป เขาลืมความโกรธเรื่องพ่อค้าไปหมดสิ้น เขาจะกลับไปถามเหตุผลว่าท่านรู้ได้อย่างไร และจะกลับไปถามเรื่องที่ตัดสินว่าทำไม8คูณ3ถึงได้ 23 ในที่สุดเมื่อเขาเดินกลับมาถึง เขาก็ตรงเข้าไปเพื่อถามคำถามนี้กับขงจื้อทันที และคำตอบที่เขาได้รับก็คือ ถ้าข้าตัดสินว่า8คูณ3เท่ากับ 24 พ่อค้าคนนั้นจะต้องตายใช่ไหม ในเมื่อข้าไม่อยากให้ใครตาย ก็เลยต้องตัดสินว่า8คูณ3เท่ากับ 23 เพราะเจ้าก็แค่เพียงโดนถอดยศ เอาแบบนี้นะข้าจะสอนว่าการจงใจสอนผิดเพื่อไม่ให้มีคนล้มตาย แม้ไม่ใช่เรื่องคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนัก แต่เจ้าต้องคิดว่าคุณธรรมต่างหากล่ะที่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เสียเกียรติแต่อย่าให้ผู้อื่นเสียชีวิต คนที่กำลังโกรธฉุนเฉียวมักจะวู่วามทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ขงจื้อยังได้สอนเขาอีกว่า ดังนั้นการรู้จักยอมและหยุด แล้วพูดว่าไม่เป็นไร แล้วค่อยหาหนทางแก้ไขต่อไปอย่างมีสติ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในเรื่องต่างๆภายหลัง นับว่าเป็นข้อคิดจากขงจื้อที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาในการพัฒนาตนเองหรือเรื่องเล่าแรงบันดาลใจครูเก๋ลงคลิปให้ทุกวัน ขอบคุณสำหรับคนที่ support กำลังใจด้วยการกดติดตาม ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ